บรรยากาศ แดดอุ่นๆลมเย็นๆแต่ว่ามีลมนะครับมื้อนี้หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ ครับ พอๆกับบ่าวรัฐล่องโขงคือเก่านะครับจุดเก่านะครับ ปากบ้องสองคอนนะครับ อำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จุดนี้นะครับ จุดหาปลาจุดน้ำแคบ จุดที่ปลาเยอะอีกจุดหนึ่งนะครับ รวมกันอยู่ในจุดนี้นะครับ ใส่เบ็ดใส่มองนะครับบ่ได้ใส่เบ็ด ส่วนมากมีแต่ใส่มองนะครับแล้วก็ตักซ่อนหว่านแห จุดนี้นะครับ ศูนย์รวมนะครับศูนย์รวมปลาปลาหลายนะครับ ตอนนี้ก็เลื่อนนักท่องเที่ยวก็เดินทางมา ชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับเพิ่นก็จะพามาชมจุดหาปลาของชาวประมงนะครับ เดินทางมาเรื่อยๆ เรือนักท่องเที่ยวจุดนี้เป็นมาจากสามพันโบกนะครับด้านล่างนะครับห่างจากไปนี่ประมาณ2 กิโลนะครับ ระยะทางที่เป็นเดินทางขึ้นมานะครับ นักท่องเที่ยวเดินทางมาชมจุดหาปลาปากบ้องสองคอนนะครับนี่ เป็นเรือนักท่องเที่ยวนะครับ เดินทางมาจากสามพันโบกนะครับจุดนี้ ชาวประมงก็หาปลาอยู่นี่แหละครับ วิถีชีวิต ปลาก็หลายนะครับตัวนี้ น้ำเชี่ยวจริงๆถ้าเรือบ่แรงจริงโอ้ขึ้นบ่ได้เลยนะครับขึ้นในร่องน้ำแคบนี่บ่ได้เลยนะ ถือว่าจุดนี้จุดน้ำเชี่ยวนะน้ำไหลแรงนะพี่น้อง จุดนี้ โอ้ เรือทำได้ทำหนึ่งบื้นบ่ได้ดอกขึ้นบ่ได้ดอก ครับ โอ้คุณตานี่เบิดมือแล้วมื้อนี้ ยามมองเนี่ย พ่อใหญ่เราเมื่อย <laughs> ปลดปลาตั้งแต่ตื่นขึ้นนู่นแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยเมื่อยเศร้าเมื่อยจนได้นอนพักปุ๊บ ปลาถือก็ขักเอาเหน่ยามมันถือน้องเอ้ย ไปเห็นปลาถือมองเพิ่น <laughs> ผู้ปลดจนเมื่อยจนได้หยุดเศร้าเมื่อย เห็นได้นอทางนี้ เรือประมงเพิ่นนะครับเขาฟัง เห็นได้ปลามอง เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นกัน พี่น้องนี่ดิ ปลาย้อนมีแต่งามๆเลยครับ นี่ถือมองเพิ่น ครับ เล็กแต่จิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วนี่เรือหน่อยเพิ่นโอ้สุดยอดเลยเรือหมานเลยนี่ <laughs> สุดยอดสุดยอด บ่ได้เศร้าเมื่อยได้ตาเอ้ยบ่ได้เข้าฟังเนาะ <laughs> โอ้ เพิ่งเคยเห็นว่ามองล่วงปลาหมานอีหลีหมูล่วงปลาถือดีอีหลีก็คือหมองนี่เนาะ ปากบ้องนี่ช่องแคบตัวนี้เขาเรียกนี่ สมซายาเพิ่นเรียกอยู่ เพิ่งเคยเห็นนะครับ มาปลดปลาแต่เว้นท่านได้ขึ้นเพิ่นว่า
ช่องแคบเนี่ย
ยังเข้าฟังว่าท่านได้อยู่
มันดังไปทั่วโลก
ครับ
ปากบ้อง
แม่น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  ถือว่าสุดยอดของล่วงปลาแต่ว่าเพิ่นเลยมีกิจกรรมประเพณีตักปลาก็คือ มันหม่องมันอันนั้นเนาะ ศูนย์รวมของปลา ยอมรับเลยครับ แต่อย่างคุณตาเพิ่นนี่ตั้งแต่ลงมานะครับ ผมเห็น เพิ่นปลดปลานะครับเพิ่นมีมองสองสามด่างแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เข้าฝั่งเลย แนมไปก็ขาวอยู่ในมองเพิ่นนะครับคุณตาใส่มองได้ล่ะลวงมองน่ะ ที่ลมหัว โอ้ ปลานั่นก็ยังได้บักหลายเด้ นะครับ เรือเพิ่นก็บ่ต้องเอียงหลายนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆเฮาเลยนะครับ นะครับ แต่เป็นทางนำคุณตาเพิ่นเด้ปลดปลาซอยเพิ่นเนาะ อยู่ทางนอกเลยคือสิม่วน <laughs>
บ่น้ำมันเจ้าหลายบ่มา จ้างเจ้าในร้อยนึง
นี่ก็โอ้เพิ่นมารวมกันหาปลาเลยพี่น้อง ม่วนเลยเบิดมื้อได้เบิ่งแล้วนี่โอ้ คุณตานี่ปลดมองปลดปลานี่ ยังบ่ทันได้จบเกมอยู่
อย่าปากคำครับ
ถึงว่ามื้อนี้
หน้าวะคือหน้า
ฟังนั่นก็พอฟังนั่นปลดปลาบ่แล้วจักเทื่อ โอ้ ทางนั้นก็พอทางนั้น
บ่ยางแห้งเลย
โอ้ยปลาแห้ง
ลมเนี่ยแต่ ถ้ามันบ่ท่าเขาฟังกัน หัว
ฝนตกกันบ่
บ่ขึ้นนี่ตกน้อยเดียวมันหัวแห้งมันใส่งานหลาย
เออ
ใส่งานหลาย
เรือจนบางเบิดเนาะ
ไปหันเอาไปเฮี้ยงกันหมด ออกมือเขาตำยิง
โอ้
มันก็จักสิว่าจังใดมีแต่คนอยู่บ่
ก็ หลายมือใส่เนาะใส่นำกัน
เพื่อผู้เดียว
<laughs> ก็ถือว่าประตูประทาสมบุกสมบันใส่งานได้เกินคุ้มเลยหาปลากันแม่นอยู่นี่เนาะ
มันบางทีมันหลากมันเน่ามันหลายปีหลาย
ถือว่าสุดยอดเลยหาถ้าลุ่นเบิ่งน้ำตาเพิ่น เอ้ายังอีกด่างสุดหนึ่งอยู่ดิ บ่พักกินข้าวก่อนบ่ <laughs> โอ้มันหมานคักเลยพี่น้อง หลายเติบปตา เออ โพด 3-4 โลเพิ่นว่านะครับ ปลาย้อนนี่พี่น้องจักสิจักโตแล้วปลาย้อนนี่ 3-4 โลนี่หลายโตคักเลยพี่น้อง นะตาเพิ่นเข้าฟังแล้ว มาเบิ่งน้ำตาเพิ่น ครับ แต่เป็นไปนั่งน้ำเพิ่นเนี่ยโอ้ยปลดปลาน้ำเพิ่นนี่ม่วนแล้ว โทษ ไม่ได้พักก่อนพักก่อน ปลามันขึ้นมาตลอดเนาะ
ครับ
ตักสอนตักแหกันยังหลาย ยังได้อยู่ เกิด โอ้ยมีตรงงามนะครับ มีตรงงามใหญ่ๆ นี่แหละเขาเรียกว่าของแท้เลย นี่ปลาเรือเครื่องเรือเลย <laughs> คือปลาบางที ยามมองมีขนาดเดียวกันเนี่ยมองไม่ว่ามันใส่เดียวกันเนาะ
เดียวกันยังดังอยู่พยายาม
สุดเท่านั้นเลย
นั่นละ
คุณตาค้าประจำเพิ่นอยู่นี่เจ้าของล่วงหมานอยู่นี่นะครับ ตักสอนก็เป็นเพิ่นแหละครับ นี่แหละเขาว่าประมงพื้นบ้านนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ในการหาปลา ของแหล่งปลาที่ชุ่ม สุกชุ่มอีกจุดหนึ่งนะครับ ของแม่น้ำโขงนะครับ ตรงจุดนี้เวลาปลาขึ้นมานี่จะมารวมกันอยู่นี่เบิดนะครับเขาเรียกว่า ปากบ้องช่องแคบ บ้านสองคอนนะครับ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วครับ ขอบคุณครับคุณตา สุดยอดเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวรัฐนะครับขอจบคลิปตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่า แดดก็อุ่นมากแล้วนะครับ มีโอกาสจะมาถ่ายทำอีกนะครับ เบิดมือนะครับมือนี้เพิ่นว่าปลาขึ้นมานะครับ ขอบคุณครับที่เขามารับชมให้กำลังใจกันคือเก่านะครับสำหรับบ่าวรัฐล่องโขงมือนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้อง สำหรับการติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวรัฐ นะครับ พบกันอีกคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เพิ่นยังยามอยู่นะครับพี่น้อง